จะบอกว่า
จักรพรรดิ
หยกจักรพรรดิชิ้นนี้นะคะ
สวยมาก
พอจับเนี่ย <coughs> คือป้าพำเอามาเล่นแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาแล้วล่ะ มีความรู้สึกว่า เขาเป็นอาวุธอ่ะ เขามีความแข็งแกร่งแล้วก็เขาเหมือนกับ healer สายบำบัดหัวใจอ่ะตัวเองกนิกาเหมือนว่าถ้าใครโซซัสโซเซมาหาหนูอย่างเงี้ยหนูแค่ใช้ถืออันเนี้ยแล้วก็แตะเขาอ่ะ เขาจะมีกำลังใจเขาจะทรงพลังมากขึ้น คืออันเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นอาวุธประจำกายหนูเอาง่ายๆเนี้ยเดี๋ยวป้าสาธิตให้ดูนะ คุณรัฐมา เราไม่ได้ดูที่ความงามณบัดนาวนี่ในราคาขนาดเนี้ยเขาสวยอยู่แล้ว เนี่ย เขาจะมีลวดลายแล้วเขาสวยอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าสวยความสวยไม่ต้องพูดถึงละถ้าราคานี้ เนาะ แต่ว่าที่ป้าบอก คือเขาคืออาวุธคู่กายเขาจะเป็นเหมือนกับว่า ดาบเจไดของกนิกาค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นดาบเจไดของหนูแล้ววิธีใช้เนี่ยเอากล้องไป เนี่ยสมมุติว่าเรากำลังส่งพลังบำบัดใครเนี่ย เราใช้เขาไปแตะที่หัวใจอย่างเงี้ย แตะ เราก็ให้คนที่ถูกแตะหายใจเข้าลึกๆอย่างเงี้ย หรือไม่เราก็กำเอาไว้ที่มือซ้ายแล้วส่งพลังไปที่มือขวา เนี่ยถือไว้อย่างนี้นะคะถือที่มือซ้ายเนี่ยเราจะถือไว้ที่มือซ้ายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนที่เป็น healer เนี่ย ก็ ถือเขาไว้แล้วก็ส่งพลังออกไปที่มือขวาถ้าเราไม่ต้องการที่หินของเราอาวุธของเรา ไปแตะโดนตัวเขา ก็ใช้ส่งออก ใช้ส่งพลังออกไปแล้วโดยเฉพาะยิ่งยิงไปที่ตำแหน่งหัวใจไม่ว่าใครจะวีคใครจะอ่อนแอยังไงสิ่งที่เราทำอันดับแรกคือหุ้มหัวใจให้เขาก่อน โดยใช้พลังของหยกจักรพรรดิ เพราะว่าตำแหน่งจักระที่4ก็คือสีเขียวอยู่แล้วแต่ความแข็งของหยกคือจะรองจากเพชรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การขยายก็คือว่าให้หัวใจเขาแข็งแกร่ง ให้เขาแข็งแกร่งจากภายในแล้วให้หัวใจเขาทำงานแล้วหัวใจเขาจะเป็นตัวจ่ายพลังงานไปสู่ส่วนต่างๆที่เจ้าตัวเขาอาจจะเปราะบางอาจจะอ่อนแอในช่วงใดช่วงหนึ่งของร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ย เราดึงพลัง จากมือซ้ายผ่านหยกจักรพรรดิแล้วก็ส่งไปที่ หัวใจเขาที่มือขวา หรือถ้าหนูโอเคกับการที่หนูล้างเองหนูก็ใช้ รับแล้วก็แตะ ที่หัวใจ คนที่ทำเนี่ยจะรู้สึกโล่งเหมือนป้าตอนนี้ป้าโล่งแล้วก็คนที่รับเนี่ย ก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองแข็งแกร่งขึ้นตัวเองได้รับความรักตัวเองได้รับการดูแลตัวเองได้รับการปกป้องคุ้มครอง นี่นะคะ คือป้าเอามาเล่นแล้วตั้งแต่แรกเนาะ
เข้าไปเคลียร์จักระที่4คือหัวใจ
ทีเนี้ย อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะบอบช้ำไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันจะบอบช้ำที่หัวใจก่อนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก่อนที่ร่างกายส่วนอื่นจะมีปฏิกิริยาหรือว่า กำลังใจเขาจะหมดหรือว่าไฟเขาจะมอดอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างอยู่ที่ใจหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องฮีลที่หัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออาวุธของ healer ในการฮีลใจให้กำลังใจหรือว่าถ้าเราพูดส่งกำลังใจให้ใคร เราก็ถือไว้ที่มือ ป้าไม่แนะนำให้ใส่ไว้ที่ข้อมือนะ เพราะว่าป้ารู้สึกว่าป้ากลัวเขากระทบอะ กลัวเขาแบบมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยคือป้าเห็นของที่มีพลังขนาดเนี้ยแล้วก็ราคาแบบเนี้ยเขาสวยขนาดเนี้ยป้าเอาไว้ถือ ถ้าเป็นป้าป้าจะเอาไว้ถือแต่ก็แล้วแต่หนูแหละแล้วแต่ถนัดว่าจะใช้ยังไง นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดจะใช้ยังไงนะแต่ถ้าเป็นป้าป้าจะเอาไว้ถือ กำเวลาจะส่งพลังบำบัดโอเคไหม นะคะ อ่ะ
นะ
ตามนั้น